ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับ Number Gamer นะครับ อันนี้เป็นรอบที่2ของการแข่งทีมสีฟ้าทีมสีแดงนะครับผม กัปตันทีมก็จะเป็นคนคนเดิม งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยนะครับ แบนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เขาจะเล่นตัวอะไรกัน นี่ฝ่ายพี่หมอจะเป็นฝ่ายแบงค์นะครับฝ่ายทีมสีแดง ก็เหนื่อยพอสมควรนะ พี่หมอเขาจะแบนตัวอะไรวะอ๋อแบนฟอร์เรนเลย ทีมนั้นแบนลูอี้นะครับผม เขาจะแบนลูอี้ทำไมวะ ต่อไปน้องไอซ์ ถ้าที่ผมรู้มานะครับ โอ้โห คือ ทีมของฝั่งเดอะดิวนะครับผม จะมีแรง คอนประมาณ3คน อดีตคอนนะครับผม ถ้าที่จำไม่ผิด อดีตคอนจะมีเดอะดิวแล้วก็ เมฆนะครับผม ต่อไปเขาแบนลาเวียน คือน้องไอซ์เขาเป็นถึงกับตำนานนะครับผม4ดาว ถ้าที่จำไม่ผิด ถ้าเกิด คุยกันมาแล้วครับ โอเค น้องหมูจะแบนอะไร ตานี้ก็คงจะต้องคิดหนักกันพอสมควรนะ เพราะตาแรกคือทีม สีฟ้านะผมแพ้ยับเลย คือทีมของ DMZ พี่ดุนะ เป็นของทีมของโบนะผมแบนฮายาเตะไป ต่อไปพี่หมอจะเล่นตัวอะไรวะ ต้องรอดูต้องรอดูนี่ต้องรอดูจริง มันเดือดนะไม่ใช่ธรรมดา พี่หมอจะเล่นเอรันดอร์หรือเปล่าอ้าว ผมว่าพี่หมอต้องเล่น carry แล้วล่ะจังหวะเนี้ย ดาซี่เหรอ เขาจะเล่นจริงเหรอเขาเล่น mage นะครับพี่หมอ หนึ่งคือ mage นะผมดาซี่ โอ้ดู <laughs> ขิงตัวเยอะตัวเยอะขิงหน่อย ขอโทษตามเมื่อกี้ยังแพ้กันเลยฮะ ขิงจังเลยทีนี้ โอ้ เอลโซนะครับผมกัปตันทีมสีน้ำเงินเลือกมา เราต้องดูอีกทีว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะ เพราะว่าจริงๆมัน โอ้โห เล่นยากกันพอสมควรนะครับ โอ้ หมูจะเล่นโตโร่เหรอ จะดีเหรอนี่ น้องหมูเล่นโตโร่นะครับผม สายแท้ง เดอะดิว โอ้โห เลือกแท้งเหรอ ถ้าเล่นแท้ง ผมว่าถ้าเกิดเท่าที่รู้จักกันมา เดอะดิวจะกากแท้งมากๆ แล้วน้องไอซ์เขาจะเล่นสายอะไร ถ้าจากที่ดูจากตาจากรอบที่1มานะผมคือ ฝ่ายสีแดงเขาจะมาเวท ผมว่าตานี้เขาก็น่าจะเวทอีกรอบนะผม คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเขาจะเวทหรือไม่เวท แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเวทอีกรอบหนึ่ง อ้าว น้องไอซ์จะเล่น carry เหรอ ถ้ากดอย่างนี้เขาก็รู้สิ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเล่น carry หรือเปล่า ถ้าเขาเล่น carry แล้วเขาจะเล่นตัวอะไรนะครับ น้องไอซ์นะผมเล่น carry คือไวโอเลต ปอมเล่น mage คือ แอดเซงกานะครับผม แบนเหรอ แบนซิล ใช่ไหม เขาจะแบนซิลหรือเปล่า ใช่เหรอ เขาจะแบนซิลจริงๆเหรอ โอ้ เขาไม่ได้แบนซิลนะผม เขาแบนคิวเลนนะผม ว่าจะไหวไหมเนาะตอนนี้ ว่าแต่ทีมนั้นเขาแบนเลตเตอร์นะครับผม อ๋อ แบนเทนเหรอ มันจะคุ้มเหรอ บ้า ไม่น่าจะแบนเทนหรอก เขาชื่อน้องอะไรวะ ชื่อน้องไผ่ ใช่แล้วคนนี้ชื่อน้องไผ่ ถ้าแบนเทนมันจะคุ้มเหรอ ผมว่าไม่น่าคุ้มนะ เทนมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แบนเพนิต แบนเพนิตนะผม เพื่อกันใครเอ่ย เอ้าเล่นอะไรเล่นยอนเหมือนเดิม ว่าสวยแล้วถ้าเกิดเขาเล่นยอนเหมือนเดิมเขาจะโดนดักทางได้หรือไม่ แต่การที่เขาเล่นแอสเซนก้านะของปอม ยากอ๋ออันนี้แบนเหรอ เขาจะแบนซันจริงเหรอ ว่าหนักใจนะผมแต่ละคน มีแต่คนเก่งๆคนตึงๆ ว้า เอ้า นึกว่าจะฟาร์ม น้องไผ่โอ้เล่นเลยถ้าเกิดเขาเล่นเซเนียลน่าจะโอ้มีโอกาสชนะสูงนะ เขาเล่นเซเนียลจริงๆนะผม เป็น tank support เหมือนกัน แต่คือทางของทางนั้นเขาจะเล่น อะไรถ้าเกิดดูจากเหมือนเดิมก็น่าจะเป็น ยึดตูดน่าจะฟาร์ม ถ้าดูจากลักษณะนะ คือตอนนี้เขาก็น่าจะปรึกษาคุยกันเอ้านาคอสฟาร์มจริงๆด้วยตัวถนัดเขานะครับตัวหลักเลย ตกลงใครจะฟาร์ม เราต้องดูจริงๆเราต้องดูจริงๆไม่งั้นไม่ไหวนะ ทีมเขามี mage แล้วขาดฟาร์มนะผมก็ offlane คิกแน็กเขาน่าจะคิกแน็กฟาร์มนะครับแล้ว น้องปะทูเล่นตัวเดิม น้องโต้เล่นตัวเดิมนะผม แล้วต่อไปพี่พี เล่นตัวอีหยังวะ ผมว่าพี่พีฟาร์มตัวเดิมนะครับเพราะว่า ทีมนั้นน่าจะรู้แหละว่า พี่พีฟาร์มนะผม มันดูไม่ยากเลยเพราะว่าคือทุกตัวของทีมนั้นไม่ควรจะเอาไปฟาร์มจริงๆ อุ้ยเขาเล่นบัตฟาร์มนะบัตเตอร์ไฟน่าจะเอามาล้วงไวโอกับ ดาซี่ แต่มันจะคุ้มเหรอครับถ้าเกิดล้วงแค่นั้น โชว์ skin ซะด้วย ไอสายเติมโชว์ skin เยอะ ทีมนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็เราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าฝ่ายไหนจะชนะ คือมันเป็นอะไรที่ตัดสินยาก
10 seconds remaining.
มากๆนะผม 10 วิสุดท้าย ทีมของสีน้ำเงินนะผม คือทีมข้างล่างเขาสลับสีกัน คือ ทีมของโทโบนะผมจะมีแท้งประกอบไปด้วยแท้ง2 carry 1แล้วก็ mage 1ฟาร์ม1นะผม แต่ส่วน อีก ทีมนึงก็เป็นทีมสีแดงที่ย้ายไปอยู่ข้างบนคือสีฟ้า จะมีแท้ง1นะผม fighter 1นะผม assassin 1แล้วก็ อะไรอ่ะ carry 1 mage 1นะผม ตอนนี้ก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ระหว่างนี้ผมได้ดูพี่หมอ Coto channel อยู่นะครับ
Seconds. Prepare to engage.
อ๋อตอนนี้เขาจะเวทป่าหรือเปล่าเราต้องรอดูนะครับผมเพราะตายเมื่อกี้เวทป่ากันใหญ่ เอ้าโตโร่กับเอสซิงก้ามาแอบป่า เอ้ารู้สึกเหมือนเขาจะรู้ตัวหรือเปล่า โอ้ไม่รู้นะครับผมตอนนี้โดนใหญ่ ตอนนี้หมูดักแต่เอลสุเขาไม่ไปช่วยใครนะครับเอลสุอยู่ล่างแต่บัตเตอร์ไฟโดนเอ้าบัตเตอร์ไฟไม่โดนแย่งนะครับผม ตอนนี้ เขาได้มาเวทกันอีกรอบ ยังเอ้า บัตเตอร์ไฟโดนแย่งไปหนึ่งตัวแล้ว แต่ทีมนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ โตโร่เจ็บหนักมากเขาจะกลับไหม ไม่น่าจะกลับนะผมแต่ตอนนี้เอลสุได้ซุ่มอยู่เฉยๆ เพื่อวินวอล์กนะผม ตอนนี้คือสูสีกันพอสมควรแต่ป่าของทีมนู้นนะครับผมจะเสียเปรียบทางด้านเงิน เล็กน้อยนะผม ป่าทีมนี้มีเงินอยู่มา700ห่างกัน100นะครับผมทางด้านเงิน แล้วซิงก้าปอม ไม่ใช่ซิงก้านะผมโอ้แต่เลนบนนะผมตอนนี้ เอ้า ไม่สู้นะผมคือเห็นบัฟเห็นบัตแล้วว่าฟาร์ม ว้าทำเป็นเล่นด้วยวับเล่นเล่นนะ ถือว่าเอาเรื่องกันอยู่นะครับ ก็มันก็ ไม่แปลกอ่ะเอ้ยแต่เลนล่าง มีประเด็นนะ เลนล่างหมูเจ็บหนัก มากๆเลยนะ น้องหมูจะสู้ไหวไหมโอ้ยแล้วเทอร์โบนะครับผมได้ซูมสไนยิงไป สู้ไปไหนอ๋อหมุนกลับมาแล้ว ตอนนี้โอ้ผมว่ามีประเด็นแล้วล่ะเลนล่าง เอาเรื่องแล้วนะ แต่เลนบนจะโดนเวทไหมเอ่ย ไม่น่านะครับแต่กลาง เขาโถมมาเอามังกรเพื่อได้เงินของทั้งทีมทั้งสองโอ้ทั้งทีมนะผมแต่ตอนนี้หมูได้มากันไว้ เอาดิ ตอนนี้ใครจะเป็นใหญ่ ได้มังกรไหมครับหนึ่งตัว ตุ้มโอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักเอาได้อีกหนึ่งคิวเป็นของ first blood เป็นของเทอร์โบนะผมโอ้โหแต่ทีมนั้นได้เสียป่าไปนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้งัดขึ้นมา เอลสุทำไมโอ้4-3เอา3 4-3อุ้ย กระโดดลงมา สวยนะครับผมตอนนี้เล่นดีเล่นดีพอสมควรแต่ buff ทีมเราได้นะครับผมโตโร่ตามไล่ฆ่านะโอ้โตโร่ไม่ได้ โตโร่จะเวทคืนนะครับผมเอาไม่เวทไม่ได้ครับแต่ลากแทน ว่าลากไม่สำเร็จนะครับ แต่เลนล่างโดนประเด็นแล้วเลนล่างโดนโถมแล้วผม อ๋อแป๊บนะครับผม ขอโทษในการโดนกวนด้วยแต่คือตอนนี้ เอลสุซูม เสี่ยงดูนะเผื่อโดน ตอนนี้เลนกลางเลนกลางเขาไม่เข้าไฟนะครับแต่เลนบนคือ นาคอสนาคอสก็ จุกเล่นของมันนะครับผม แต่คือ ผมว่ามันสูสีนะ ตอนนี้เลนล่างมีประเด็นเลนล่างมีประเด็นเอ้าจะตายอีกไหมแท้ง โอ้ตายครับผมเอลสุซูมแม่นมากจังหวะนี้ เลนล่าง คือทีมที่นำไปคือทีมของฝ่ายสีน้ำเงินนะครับที่ตอนนี้อยู่สีแดง แล้วผมขอเรียกว่าสีแดงกับสีน้ำเงินสลับกันเลยนะครับผม อย่างงงแล้วนะครับ เอ้ามันสลับช่องเอง โตโร่ได้วักกลับบ้านแต่เอลสุได้ซุ่มอยู่ในบ้านนะครับผมแต่บัตเตอร์ไฟเอายังไง บัต เอ้าเขามาโถมกลางนะครับ3-1เลนล่างเป็นยังไง โอ้โห เงินสูสีกันมากเลยครับขอดูเงินทีมฟาร์มก่อนนะครับผม เงินฟาร์มจังหวะนี้ ห่างกันประมาณ300นะครับผมน่าจะเสียเปรียบเรื่องการฟาร์มเพราะว่าเราโดนเวทไปเยอะนะครับทีมสีแดง ไหนขอดูปอมหน่อยสิ ปอมไม่เข้าหรือว่าเขาไม่เห็นเราก็ไม่ทราบนะครับผมแต่โตโร่ จังหวะนี้ซูมเกือบโดนนะครับ เฉียดหน้ามาหลอดครับมาหลอดร้องโอ้โหเวรกรรม แต่เลนกลางเอ้าเขามาเวทล่างกันหมดเลยนะครับผมไม่หมดสิไม่หมดสิเอาแล้วจังหวะนี้โถ เลนล่างก็มีประเด็นครับผมแต่กลางก็มีประเด็น1-1เราดูเลนล่างดีกว่าน่าจะมันกว่า มาหลอดช็อกไม่ดีนะครับถ้าช็อกดีน่าจะได้เยอะกว่านี้ โตโร่เข้าดีครับผมโตโร่เข้ามาดีไม่มีใครเข้ามาครับแสดงว่ารู้งาน แต่เลนบนน้องไผ่ยืนเฉยนะครับแต่เลนล่าง ว่าเลนล่างไม่ได้คิวแน่ๆเลยเอ้า ยิงยังยิงจะโดนอีกแล้วครับผม แม่ เอาแต่พลาดไปนะครับบัตเตอร์ไฟ skill ว่าว แต่ตอนนี้นาคอสก็ฟาร์มตามเคย เลนบนก็ไม่ช่วยอะไรเขาเลยนะครับผมก็อยู่อยังงั้นก็ อยู่ก็คืออยู่อย่างนั้นเลยครับ แต่ตอนนี้ มีประเด็นเอ้านาคอสมาช่วยกลางเอาโตโร่มาช่วยเหมือนกันครับผม โอ้โตโร่ stun ผิดนะผม stun ตอนเขามีของพอดี เอาแล้วตอนนี้เลนบนเอามีประเด็นครับผมบัตเตอร์ไฟกับไอ้นี่วีเลสมาช่วยครับผมนาคอสเอายังไงต่อโตโร่มาช่วยอีกเสริมอีกแรงนึงเอาวีเลสดูดเลือดไปโอ้โหโตโร่ stun ไม่โดนนะครับแต่นาคอสจะมาลัดแน่ๆผมมั่นใจอย่างนั้น เอ้า ถ้าเกิดเขาไม่ลกน่าจะ ได้สัก buff หนึ่งนะ แต่เลนล่างแท้งเดินคู่กันไปเลยนะผมจังหวะนี้แต่โตโร่มากัน สวยนะครับโตโร่มากันสวยอยู่เอ้า carry ฝั่งสีแดงมาช่วยที ตอนนี้โอ้นิดเดียวนะครับผมบัตไวโอเลตเกือบจะตายนะครับ โตโร่ไม่กลับตายแน่ๆโอ้ยิงว่าวนะผมระยะใกล้ๆยังหนี โดนดึงแน่ไหมไม่มีใครโดนดึงตอนนี้จังหวะตรงกลาง fight กันหนักมากปอมเล่นดีมากนะครับตอนนี้ อุ้ยส่วนตอนนี้โดนเวทนะผม โอ้โหแต่บัตเตอร์ไฟได้ไปนะครับ buff ฟ้า เลนบนไม่มีใครอยู่เลยนะผมตอนนี้วีเลสอยู่ตัวคนเดียวเลนบนแต่การคิวเหมือนกันเหมือนนักแข่งกันมากนะครับโอ้โห ตัดสินใจผิดนะครับโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกแตกไปนะครับ ฟาร์มของแต่ละทีมได้ตายไปครับผม ตอนนี้วีเลสได้มาช่วยเอ้าไม่ช่วยครับผมจะมาลัด buff เอาไม่เห็น buff ก็กลับเลยดิ ผมว่าเขาน่าจะมาคิวผมว่าแล้วเขามาคิวจริงด้วยโอ้โหบอมได้ตายไปแล้วครับผม mage ของฝั่งสีแดงตอนนี้ เราต้องลองดูกันก่อนนะครับผม เอาตอนนี้เอาเรื่องแล้วจังหวะนี้ช็อกมั่ว โอ้ถ้าช็อกดีกว่านี้น่าจะได้คิว1คิวนะ แต่ตอนนี้ผมขอ เอาตอนนี้เขาเข้าไฟกัน เอาจะได้คิวไหมหรือว่าจะตายยังไงโตโร่แตกไหมโตโร่แตกไปแล้วครับผมตอนนี้แท้งจากเลนบนได้ warp มาช่วยเลนล่างนะผมบัตเตอร์ไฟทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเก่งกันพอสมควรนะครับ โอเค เลนบนก็มัวแต่จะเอาป้อมเอ้าแต่ตอนนี้แท้งของเลนบนได้กลับมานะครับ โอ้โหเอาดีเอาดี เซเนียลนะผม เอาดิ บัตเตอร์ไฟได้ออก Broken Spear ไปแล้วนะผม ออกขวานฟาร์มแล้วออก Broken Spear แต่เลนบนนาคอสได้มาซุ่มดูอยู่แล้ว เอาตอนนี้เอา2ต่อ2ต่อ1บัตไม่กล้าเข้าแล้วเพราะเลือดเสี่ยงเกินไป ว้าไม่เอา ไม่เอาไม่เอาสวยวีเลสได้มา โอ้บัตไม่กล้าเข้าโอ้โหอันติโดนนะครับผมถือว่าสวยใช้ได้ บัตสวยบัตสวยทำดีนะครับผมถ้าบัตได้คิวบัตได้ต่ออุ้ยแต่วีเลสดูดเลือดรัวๆเลยทำยังไงต่อเอา จากเกมที่เรานำนะครับผมกลายเป็นเสียเฉยเลย เลนล่างก็2ต่อ1โอ้โห ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะครับเลนบนแตกไหมป้อม เลนบนนาคอสตีแตกไปแล้วครับตีประมาณ 3-4 ทีก็แตกแล้ว โอ้เลนบนจะยาวไหมเลนบนจะยาวไหมทีมนั้นไม่มีใครเกิดเลยครับผมไม่มีสามารถการเลนบนได้ เลนบนแตกไปครับประมาณ โอ้แตก2ป้อมแล้วนะผม ตอนนี้เลนล่างเอายังไง อุ้ยเลนล่างไม่ไหวนะครับ3ต่อ2โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวแตก แต่เสี่ยงเกินไปนะครับที่เราจะยิงเม็ดเดียว ตอนนี้เมด PCO2 Channel ได้วาร์ปกลับไปแล้ว แต่ตอนนี้โดนโอ้โหโดนเวทวับฟ้านะผมตอนนี้เสี่ยงเกินไปครับ3ต่อ2เหมือนเดิม แทงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะครับทีนี้เอาบัตโอ้โหเกือบแล้วผม สวยถือว่าเอาได้1คิวนะครับปอมมี่ โอ้ตอนนี้เซเนียลโดดลงมาฮิวเลือดสวยโดดลงมาได้ดีมากครับไม่งั้นแตกแน่ๆทีม แต่บัตเตอร์ไฟนะครับผมกำลังไปโถม เอ้าโถมช้าไปนะผมตอนนี้โตโร่ต้องกลับไปฮิวเลือดที่บ้าน ส่วนปอมที่เล่นเมดต้องไปเลนกลางนะเพื่อกัน โอ้โห ทีนี้ป้อมเสียเปรียบไปอย่างมากนะครับ ทีมสีแดงไม่ได้ป้อมเลยนะผม โอ้เลนล่างป้อมแตกไป5แล้วแต่มังกรหรืออะไรเขาไม่ได้เลยนะครับผม แต่ส่วนทีมสีแดงเขาได้มังกรนะครับ เสียดายจังเลยนะครับทีนี้ ฟาร์มป่าเขาเกิดก่อนนะครับ เพราะทีมนี้โดนเวทเยอะเกินไปนะผม บัตเลยไม่ได้ฟาร์ม ว้าว เสียเปรียบนะ มังกรเสมอแล้วแต่เงินโดนนำไปประมาณ 7-8 พันได้ ไม่ถึง ว่าแต่เลนกลางบัตเดินเดี่ยวๆอย่างนี้โดน 5-1 ไหมไม่โดนนะครับผม ถ้าโดนถือว่าซวยไป แต่โตโร่เข้าพลาดนะจังหวะนี้ โตโร่คิดผิดไหม โอ้โห โตโร่ได้1คิวนะผม แต่ผมว่าโตโร่ออกของผิดไปนิดนึงนะครับ เลยทำให้เลือดน้อยกว่าแท้งทีมนู้น เรามาดูเช็คเลือดกันอีกที เลือดเริ่มสูสีนะครับผม แต่ตานี้วิเลสได้ออกแท้งแทน ได้ออกแท้งคู่กับมาลอดนะครับผม เลยทำให้เลือดตีทั้งหมดไป 10,000 20,000 นะครับผม แต่อีกทีมหนึ่งเซเนียลเลือด 22,000 เกาะก็ถือว่าเยอะเท่ากับโตโร่เลยนะผม ตอนนี้พี่หมอกลับไปได้อีกแล้วผม ส่วนใหญ่ผมเห็นพี่หมอวับอย่างเดียวเลยไม่ค่อยช่วยอะไรทีมเลยนะ <laughs> โอ้วิเลสมังกรเลยครับผม ถ้า late game มีโอกาสชนะสูงนะ เพราะว่าบัตจะเกิด แต่ผมว่าตอนนี้นาคอสมาเอาแล้วครับผม นาคอสไม่ให้ฟาร์มจริงๆ แต่ทีมนี้ก็เสียเปรียบตรงที่ว่า rank มันมี rank ของทีมนี้คือเสียเปรียบเป็นอย่างมากครับ เพราะว่า rank ใดมีอยู่คน rank ใดมีอยู่ 4-5 คน เอ้ย 4 คนสิ เพราะว่าน้องไผ่นะผมอยู่ rank Gold ส่วนอีกทีมหนึ่งอดีต rank Con ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าสู้ไม่ไหว ถ้าสู้ไม่ได้คงไม่แปลก โอ้โห พี่หมอได้ออกอโพคาลิปมาแล้วนะครับผม เขาจะเน้นตีป้อมอย่างเดียวหรือไม่ แต่ตอนนี้นาคอสออกโบเคนสเปียร์โอมิอาร์มแล้วก็ดาบแดงนะผม โอ้ ตอนนี้นาคอสมีมังกร เอ้า เข้า fight กัน ช็อกดีนะครับ ตอนนี้ช็อกดีมากๆ โอ้โห จะได้คิวหมดไหม จะหมดไหม โตโร่ถือก็ต้องมาแทงให้แทน โอ้โห โตโร่ตีไม่เข้าใครก็ตีไม่เข้าเลยครับ นาคอสตัวนี้ อุ้ย นาคอสเกือบตายนะครับ เลือดเหลือหลอดเดียว โดนดึงกลับมา ตุ้มระเบิดครับผมตายไปที่เรียบร้อย เลนบนแตกไหม เลนบน โอ้โห เลนบนแตกแล้วครับผม โดยไวโอกิ้งยิงไปดอกเดียว เขาจะแทงไหมเอ้า อันนี้มาพอดีครับผมคีปมาพอดีโอ้โหช็อกดีนะผมแต่ไม่โดนใครจริงๆโซโล่พุ่งมาก่อน ตอนนี้โอ้ยิงไม่โดนครับแตกไหมโอ้โหไม่แตกนะครับเอลสุโอ้โหเกือบโดน ตอนนี้นะครับผมป้อมแตกหมดแตกหมดจะจบไหมจะจบไหม โอ้โหไม่น่าจะรอดนะน่าจะจบเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหเกมนี้โดนตีกลับไปได้ โอ้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับตานี้ ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับ เกมถือว่าดี เล่นกันเข้าขากันดีนะผม แต่คือพลาดกันตรงที่ว่าโดนสวนกลับมาได้โอ้เสียดายมากเลยครับจังหวะนี้ โอเคครับงั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าจะมีกิจกรรมอะไรอีกทีผมก็จะมา ถ่ายคลิปหรืออัดคลิปอีกรอบนะผมนอกจากผมจะลงไปเล่นเอง โอเคครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม